โครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ เรื่อง นิทานดิจิทัลแด่เธอด้วยคุณธรรม กลุ่มธรรมะดิจิทัล กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนชุมชนบ้านโภชน์ โดยกลุ่มธรรมะดิจิทัล เด็กหญิงวิลาวัณย์ กัญญาประสิทธิ์ เด็กหญิงนันทวรรณ สาเจริญ เด็กหญิงวิชุดา จิตรชนะ ครูที่ปรึกษา ครูกัญจนา มีศิริ ครูกมล เกิดผล ที่ปรึกษาพิเศษ ดร.วิทยา เกษาอาจ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโภชน์ ตำบลบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 3
ภูมิใจนำเสนอ โครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ เรื่อง นิทานดิจิทัลแด่เธอด้วยคุณธรรม ชมรมกลุ่มธรรมะดิจิทัล โรงเรียนชุมชนบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
นิทานคุณธรรมเรื่อง ปีศาจขยะกับสองพี่น้องจอมสกปรก
หนูจี๊ดกับหนูจ้อยเป็นพี่น้องกัน ทั้งหนูจี๊ดและหนูจ้อยมีนิสัยสกปรก ไม่มีระเบียบ ชอบรื้อของออกมาวางเกะกะ ทำให้ห้องรกรุงรังไปหมด ทั้งสองพี่น้องชอบแอบเอาขนมมากินในห้อง แล้วทิ้งเศษขนมปัง เศษขยะ ถุงขนมต่างๆไว้ใต้เตียง ทั้งคู่ทำแบบนี้ประจำ จนขยะใต้เตียงเพิ่มมากขึ้นและมากขึ้น ตกดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังนอนหลับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีเสียงหัวเราะประหลาดดังมาจากใต้เตียง ทันใดนั้นก็มีเงาสีดำโผล่ออกมา ทันใดนั้นก็มีเงาของกองขยะโผล่ออกมาจากใต้เตียง จ๊าก ปีศาจขยะ สองพี่น้องวิ่งหนีด้วยความกลัวสุดขีด พอถึงหน้าประตู ก็มีแมลงสาบยักษ์ยืนขวางอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าจะหนีไปไหนเจ้าเด็กจอมสกปรก
ทั้งคู่กอดกันกลมด้วยความกลัว
ช่วยด้วย น่ากลัวจังเลย
ทันใดนั้นก็มีแสงสีขาวสว่างวาบเข้ามา จนเจ้าปีศาจขยะและแมลงสาบยักษ์หนีหายไป เธอคือเทพธิดาแห่งความสะอาดนั่นเอง มาช่วยทั้งคู่ไว้ได้ทันพอดี พอทิ้งขยะไม่เป็นที่ ไม่รู้จักรักษาความสะอาด เจ้าปีศาจขยะจึงออกมาอาละวาด ต่อไปต้องรักษาความสะอาดกันนะจ๊ะ เทพธิดาแห่งความสะอาดบอก ก่อนจางหายไป พอรุ่งเช้า ทั้งหนูจี๊ดและหนูจ้อยจึงช่วยกันรักษาความสะอาด เก็บห้องจนเป็นระเบียบเรียบร้อย และไม่เอาของมากินในห้องนอน ปีศาจขยะจึงไม่ปรากฏตัวมาให้เห็นอีกเลย